เนี่ยมีคนหนึ่ง TikToker คนหนึ่งยูทูบเบอร์
อ่า
อ่า
เดี๋ยวคนนึงไอเซอร์
<laughs>
ใครคือยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
นั่นน่ะสิใครกันนะ
ก็ดีก็ดียังไง
เอาล่ะผมเหรอ
ตื้อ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 
บ่มีอิหยังมาดึงกางเกงใน
เราไปไหนกันวะเนี่ย
หูบ่มันยางตายเบิดแล้ว
แล้วเราไปไหนเนี่ย
เออเราไปไหนวะ
ผมก็ขับตามเขาอะ
ที่มาร์กกันแหละที่มาร์กไปเลย
มาร์กอยู่ขอบวง
เบอร์สอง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 มาร์กสองเบอร์เบอร์ทุย
แย่ละติดสำเนียงแล้วสงสัย
ดูดิหมาจีบนาคีอะเจ้าแม่นาคีอะเดี๋ยวเราส่งให้ดูห้อง general แบบนึง
ใครจีบนะ
หมาหัวแดงเล่นใหญ่จีบนาคีคำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใดเกิดกับใครมันบ่สำคัญมันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายไปกันบอกอะไรอ่ะบ่หายตามกาลเวลา
อืมต้องให้ร้องไหมเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
โอเคลองได้พี่
นะ
มีปัญหา
เดี๋ยวผมไปตัดออก
เอาไปตัดออกร้องไปเลยกว่าจะได้ดูก็เดือนหน้า
อ้าว
<laughs> ร้องไปเลย
เออ
บอกแล้ว
ไปทัวร์ทิปทัวร์แดนเด้
ผมดองดองจนเค็มอะคลิปอะ
เรื่องต่างๆเหล่านี้เคยเกิดขึ้นแล้วแต่มันจำบ่ได้ว่าเกิดขึ้นตอนใด
รู้เลยเพลงนี้ใครเป็นคนร้อง
เออ
ใช่
เพลงนี้มันเพลงอะไรอ่ะ
ฮะ
ผู้ครองของพี่เบิ้ลปทุมราช
ใช่
เปิ้ลปทุมราช
โอ้เอ้ยเอ้ยเห็นสองสี่แล้ว
ไม่ต้องไอ้นี่แล้วบอก
ผมขับเองดีกว่าว่ะเปียบเอ็มสองสี่อ่ะ
ต้องนกกรงหัวจุกแล้วมั้ง
นั่นนะ
เปียบเล่นเปล่า
นกกรงหัวจุกก็เอา
จะเล่นเล่นเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่พี่เล่นเถอะผมให้พี่ผมชอบผมชอบดูพี่เล่นสไน มันดูแบบ ลุ้นดี
แต่ว่าอะไรวะ
มันลุ้นดีไงพี่
ว่าอะไรวะฟังฟังฟังแปลก
แบบลุ้นดีว่าจะโดนหรือไม่โดนอะไรเงี้ยผมชอบดูไง
อืม
อ่าฮะแล้วทำไมตัวเองไม่เล่นเองอะ
ๆเออได้ไปเล่นไปลุ้นเอง
<laughs>
อย่ามาฝากความหวังไว้
พี่ เบฟเดี๋ยวนี้พี่พูดอย่างนี้นะได้เลย
อ่าใช่มด
ไม่คือถ้าสมมติเล่นเองใช่ไหมมดก็จะแบบ
คืออยากดูเรื่องอันเนี้ยที่มันจะเข้าใน Netflix อะที่เป็นหนังไทยอะ
เช่น
ฮะ
กระสือวาเลนไทน์
เดี๋ยวใช่เหรอ
ฮะ
ที่มันกำลังจะเข้าอะเดี๋ยวหนูดูก่อนว่ามันคือเรื่องอะไร
อ๋อ
กระสือวาเลนไทน์นี่แย่มากเลยฮัลโหล
เดี๋ยวหาก่อน ชื่อเรื่องอะไร แต่มันเป็น โอ๊ย หายใจไม่ออก
อ่ะแย่แล้ว
ผายปอด
เดี๋ยว
อะ อ้าว ผิดตรงไหนอะ
หายใจไม่ออกต้องผายปอดเลยเหรอ ต้องเช็คอาการเบื้องต้นก่อนพี่ต้องรอดูผู้ป่วยในเอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนว่าตายไหม
แปลก
โอ้โฮ หนักกว่ากูอีก
เอาไม่ใช่เหรอ
แม่ง โอ้โฮ
ผมไม่ได้เรียนหมอมาสักทีไม่รู้
ๆ
ครับ ไม่ได้เรียน
Netflix อะไรจะเข้าอ่ะ
อะไรเอ่ย มะค่าอะไร สำหรับมดมันต้องเพลงนี้
เพลงไหนอ่ะ หอหมกลวกเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
<chuckles> ตือดึง ตือดึง เดี๋ยว <chuckles>
ฟังไปฟังห่อหมกฮวกไอ้นี่ดิ
อ๋อหมวก เอาไปฝากป้าป้า
ไอ ไอเวอร์ชันอ่าพลอยชมพูอ่ะ
อืม
อ๋อ
อ๋อ อ้อ กูนึกออกแล้ว
ทำไงดี
อ้ายเฮ็ดทุกวิธีทาง อยากได้นางเป็นเมีย
ของก้องห้วยไร่คนเนี้ย
<laughs>
เดี๋ยว
จำได้ดี
ผู้ชายคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
สู กูเป็นนักร้องเด้อสู มึงให้หยังกูมานี่
<laughs>
ปลาทะเล ข้าวสาร ข้าวห
<laughs>
อุ้ยหนูอยากดูอันนี้บ่
ลาม
อุ้ย
<chuckles>
เจอไปเล่นที่ไหนนะจำไม่ได้เลยหัวหินหรือเปล่าเจ้าของแพปลาให้ปลาตัวมันเริ่มลึก
ตก
เออ <chuckles>
แบกขึ้นมาให้บนเวที
มี
มาอยากดูบ้านชาบูชายันมันมาวันที่สิบเมษ
โอ้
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 ปัชวิชยันซะด้วยไม่กล้าดูหนังผี
ทำไมดู ทำไมดูอะไรแบบนั้นอีกแล้วอะ
ก็คือพรุ่งนี้ ดูไหม
มันน่ากลัว
ก็หนูอยากดูอะมันไม่มีใครดูเป็นเพื่อนหนูอ่ะ
ใช่
<laughs>
โทษโกเอฟเลย
เจ็บ
เออ
ดูหนังผีไทยต้องดูแล้วจับผิด
ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ฮะ รถอยู่ไหน?
ขึ้นรถ รถอยู่ตรงนี่ไง
นี่เยอะแยะเลย
ไม่เคยดูเลยเหรอ
เอาคันนี้ดีกว่าพี่เชา
ไม่เป็นไร
ดูอะไร ดูได้แค่แค่ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไปดูคนเดียวก็ได้
ไม่เจอ
<chuckles>
โอ้โฮ
น้ำมันนะไม่เจอน้ำมันนะ
งอนๆๆไม่เจออะ
อย่าเอาตัวชิดรถนะ
หนังผี หนังผีไม่กล้าดู
อื้อฮือ
สงสารผี
อยาก
ส เดี๋ยวสิ
อ้าว
มึงนี่
ทำ
เรื่องจริงนะ
ยังไง
คนชอบทำหนังผีอะทำให้ผีน่ากลัว น่าสงสารผีไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นหรอก
<chuckles>
มันไม่ใช่ผีมันคือคนไง
นั่นเหรอ
อืม
เป้เคยเจอผีเหรอ?
อ๋อ
ไม่เคย
อ่า ได้คอนเทนต์แล้วเนี่ย ทำลง TikTok ได้แล้วเนี่ย
ฮะ ทำไมอะ?
<laughs> ไปหาผีไงประสบการณ์เจอผีวันโอวัน
อืม อย่าเอาไอเดียไปด้วย
<laughs> ผมก็ไม่เห็นพี่
มึงมึงไม่เห็นแต่มึงเล่นซะผีเขาไม่อยากหลอกมึงเลยอ่ะ
เรื่องเรื่องของผีไม่ได้เกี่ยวกับผม
<laughs>
เดี๋ยวหนูมาเพิ่ง
มดมดเงียบไปแล้วไอ้นี่หรือเปล่า
ซื้อคอมใหม่ละ
เออมันเป็นไรวะ
วัดไปซื้อคอมใหม่ละ
มันไปซื้อคอมใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่วัดไปซื้อคอมใหม่ละ
มันใกล้ละใกล้ละใกล้ละ เสียงหายอยู่ดีๆเสียงหาย
แม็กแต่งเต็มไม่เอา เย้ยตกใจ
มาแล้ว
เธอยังคิดถึงฉันไหม
เมื่อกี้ไปหาคอร์ดเพลงไปหาเนื้อเพลงแง่เลย
อืม
<laughs>
ไม่ได้หา
อ๋อ
ไปหาคนดูหนัง
อ่ะคนดูหนังผี
ไปถาม ว่า
ไปหาคนมาดูหนังผีเป็นเพื่อนดีเอง
ใช่ว่าจะดูไหม
เออพี่ไปเล่นตรง
แ
เฮ้ยรถมา
นั้น
ง
หืม
ฮะ
พูดว่าอะไรนะได้พูดอะไรไหม
มีรถมามีรถมามีรถมา
อืมได้ยินแต่มีรถมามีรถมามีรถมา
ขึ้นรถตอนนี้เร็วขึ้นรถตอนนี้
ครับผม
ขึ้นรถตอนนี้
ครับกำลังวิ่งไปครับ
โจะ เข้ารถแล้วครับ
อยากกินข้าวไข่ดาว อยากกินไข่ดาวทอด
ขอแนะนำเป็นโรตีครับ
รถตีเลย
อ้า
อะไรอ่ะ
ถอยชนเขาหรือเปล่า
มันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ปเข้าไปในรถเฉยเลย
อะไรอ่ะ
<laughs>
เหมือนจะโดนรถเหยียบนะแต่มันตัวมันมุดเข้าไปในรถแต่ไม่ได้นั่งอ่ะ
บอกแล้วเกมมันกาก
ขอให้ทุกคนคาดเข็มขัดนิรภัย
ครับผม
ไม่มี <laughs> ไม่มีไอ้คาดหันไปบอกแล้วไม่มีโล่ง
<laughs> โอ้เหนียแหนบ
เราจะ เราจะขับทั้งวันอย่าง
เสียงแหนบนี่
เสียงแนวออดแอดออดแอดอยู่เลย
เฮ้ยไอ้เฮียมันเอาอันนี้เหมือนกันมันเอารถ มันเอารถ
แมงสาบ
ไปขับเหมือนกัน
อ้าวเรากันเราแย่งเวลา <laughs> สองคันเวลา
<laughs> เออนะ เวฟแย่งเลย
เออว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราจะเสีย
เฮ้ยแต่มันจะยิงรถเราอะดิ
ใช่เราจะเสี่ยงเกินไป
ใช่เขาจะเสี่ยงเกินไป
ไม่เป็นไร
เราต้องไปซุ่มดู
อันเราเล่นรถบัมกันวงสุดท้ายก็ได้
<laughs> รถใครแตกก่อนรถใครแตกก่อน
<laughs>
เราจะวิ่งขอบขอบวงไปเรื่อยๆครับ
อย่าเพิ่งลงนะฮัลโหล
อ่า
มีคนอยู่ในเมือง
อุ้ย ข้างหน้าเลย
จอดดับเครื่องก่อนไหม โอเคจอดดูสถานการณ์
ทุกคน
เราต้องเข้าวงนะแต่ว่า
ครับ
ปั๊มยา
ทำไปแล้วง่วง
ช่วยเก็บเขาเขาจะสวยจะเชื่อชะตา
ในในบ้านนี้มีไหม
ฮะ ไม่มีครับ
ไปมาตัวคุณ
เข้าไปชิดเดี๋ยวก็รู้ ชิดปุ๊บมันยิงปุ๊บเลยแหละ
ผมผมพยายามฟังเพลงอยู่
เฮ้ยใครลงอ่ะ
เอานั่นน่ะ
คน
ใครลงอ่ะ
มีอยู่คนเดียวพี่
อุ๊ย
ใครลงอ่ะ
มีอยู่คนเดียวที่ไม่
ไอเดีย
ไม่ใช่ผม
อ๋อเหรอ
แล้วทำไมไม่พูดอ่ะ
คนเดียวที่ไม่ค่อยทำตามคำสั่ง ที่ต้องห้ามตลอดมีคนเดียว
ทำไมไม่พูดอ่ะ
ไม่มดไม่ไปอีกแล้วมั้ง
หมดไปซื้อคอมใหม่อยู่
เปล่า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 พี่ ที่ผมลงอันนี้เฉย
ฮะ
ลงไปเช็คสถานการณ์
ลงแล้วทำไมไม่พูดอ่ะ เงียบเงียบนี่คืออะไรเงียบนี่แปลว่าอะไร อ้าวเงียบแล้ว
เขาอาจจะโดนคำ
<laughs>
ว่าโดนเซ
โดนคำสั่งจากทางบ้าน
ว่าโดนเซ็นเซอร์
ๆเปล่าเปล่าพี่กำลังโฟกัสอยู่
เออเออ
โอ้
อ่า
โฟกัสอะไรนั่งรถอยู่โฟกัสอะไร
ผมดูวงอยู่ไงดูว่าจะตรงไหนจะพอเล่นได้บ้าง
อืม อืม ดูมีความเป็นห่วงเป็นใย
นี่เราได้พยายามถอยเข้าให้ได้นะ
เราน่าไปเล่นบนเขานะเว็บ
โอเค
เราจอดเนียนๆมันก็จะไม่รู้แล้วว่าเฮ้ยรถปีศาจ
อยู่ข้างๆเนี่ยน่าจะเห็นเราแล้วมั้ง
เราควรขับออกไปตอนนี้ไหม
ฟังดีๆนะเผื่อมันแปะ ซี โฟร์
เราควรขับออกไปไหม
เดี๋ยวพึ่งพี่
ออกไปดีกว่าไหม
เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งหรือจะไปเลยก็ได้แล้วแต่พี่
ให้ ใกล้ถึงแล้วมัน
ทำได้
ไม่ไม่มันมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมเอ้ยมันมาแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยมันดูอยู่มีคนไหม
ไปเลยไปเลย
มันเห็น
<laughs>
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยมันปาไฟปาไฟ ไปดีกว่า
เฮ้ยรถจะระเบิดนั่นน่ะ รถจะระเบิดนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยเกือบชนด้วย
เฮ้ยเกือบชนคน
อุ้ย
โอเคก็เอฟไต่ ไต่ขอบวงไปหาที่อยู่ใหม่ก็ได้
ถ้าโดนยิงอีกสักแม็กสองแม็กก็หมด
เมื่อกี้ใครได้เอากล่องซ่อมมาบ้างอะ
ไม่มีไม่มีเลย
ผมได้เอามา
เฮ้ยจะได้ถ้าได้เปิดเอากล่องซ่อมนะได้ซ่อมรถ
คิดอยู่เมื่อกี้ แต่มันมาก่อนเนี่ยคนอ่ะ
อืมไม่เป็นไร
มันต้องหาที่จอดแล้วก็เปิดเอา โอ้ยเหี้ยแล้วพายุกูหายไง
แหม่
ประเด็นอะ
เออ
เอาหน่อยนะพี่เกมเนี้ย
อุ้ย
อู้ข้างล่าง
เฮ้ยมันก็มีรถเหมือนกันนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงรถถัง
ข้างหน้าก็มีรถ
มีเสียงรถเหมือนกันใช่
ถ้าเปิดไมค์คุยกันได้นะ
อุ๊ย เฮ้ยน็อกด้วยมันยิงน็อกด้วย
เฮ้ยมึง ไล่ ไล่เหยียบไหม <chuckles> ไล่เหยียบก่อนไหม แล้วค่อยมาดวลปืนกัน
รถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงรถมาใกล้ๆนี่ว่า เสียงรถทางยี่ห้านั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs>
มันขับไปแล้วมันขับไปแล้วมันขับไปแล้วเราแอบตรงนี้แหละ เอ้ยถอย
เอออย่างงี้ไม่ได้เหรอพี่
ถอยเข้าวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอยากเดินไปเล่นอ่ะ
ขอบวงอะน่าเล่นสุดแล้ว
ไม่เจาะหน่อยเหรอ
จออะไรวะ
จอดรถคันโน้นเหรอ
เออ
เฮ้ย
มันเห็นเราแล้วเนี่ยอยากเดินไปเล่นว่ะ
ข้างหน้ามีคน
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ข้างก็มีโอ้ตายละเอามันพี่สวยไม่โดนเหรอ
<laughs>
ไปจอดที่นี้แล้วลง
คือกิวลี่กิวลี่
เฮ้ย มัน
ไปยิงมัน
กิวลี่
วิ่งตาม มันวิ่งตาม
หมดแล้วเนี่ย
ไม่บอด
ระเบิดนั่นน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วลากไปหารถอีกคันไหมล่ะ
ไม่รอด
<laughs> เฮ้ยจอดซ่อมไหมหรือว่าไงหาที่ดีๆสวย
ไม่ได้แล้วจอดซ่อมอะพี่ไม่มีพื้นที่ให้เล่นแล้ว
ๆโอเคไม่เป็นไร
นอกจากจอดเล่นยิงอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมตรงไหนก็มีแต่คนใช่
ซ้ายมือซ้ายมือมีคนใช่ไหม
ใช่
ยังเยอะอยู่ สิบสี่
ไอ้ตรงนี้มันจอดรถตรงกันตรงนี้ทำไมวะ
จอดบ้างเราจอดบ้างตรงนั้น
มาจอดเปล่าล่ะ
เออกลับบ้าน
กลางวงเลย
เฮ้ยระวัง
เดี๋ยว
ครับพี่เข้าใจผมอยู่ข้างรถเนี่ยแหละ
วัดวัด วัดซ่อมก่อนไหมไหนๆก็อยู่ข้างรถละ
เออ
เฮ้ยต้องมีคนลงไปดูให้คนนึง
ผมเองก็ได้ เอ้ยเดี๋ยว ขึ้นมานั่งทำไมวะ
อืม เกาะด้วยเป้ง
เดียดูดูข้างหลังไว้นะ
อุ๊ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
นี่ไง
นี่ไง
ขึ้นรถขึ้นรถเร็วเร็วขึ้นรถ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 
ขึ้นรถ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 
แย่แล้วพี่เชาร่วงพี่เชาร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปจาวไป
โอ้โฮ แม่งเอ๊ย มาเอากูโดยเฉพาะเลยไอ้สัตว์
มันกี่ตัวเนี่ย
เชา
ตัวเดียว
ตัวเดียวเอง
ซ้ายก็มีขวาก็มี
โอ้ยหิวหิวไม่ได้รถขยับอยู่ไม่เป็นไรขับไปเลยขับไปเลย พันผ้าพันแผลได้อยู่
ผมไม่ไหวแล้วว่ะเทป
เลือดเลือดรถเต็มพอดี
ไม่ไหวแล้ว อะ
เฮ้ย
ผมจะจอดไปยิงตรงมัน
รถคนละคันกันว่ะ
ให้มันขับเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยของมันควันขึ้นแล้วว่ะ
เอาว่ะ
ของมันน่าจะเลือดน้อยน่ะ
<laughs> เออ
ของเรายังเต็มอยู่เลยอืม <laughs> ชนแม่ง
เราเต็มหมด ชน ชนดากมันชนดากไล่ชนดากมัน
ไล่ชนแม่ง
ผมเล่นเองเทป
ขยับมาดังหน้ามานั่งดู อ่ะหมดลงไปแล้วเหรอ
ใช่ผมจะยิงรถให้รถมันระเบิดเนี่ย
ยิงคน
<laughs> ขับไล่เหยียบ อุ้ยขับโคตรยากเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สายสายที่หินหินฝั่งนี้ที่ mark เนี่ยหินเนี่ย
โอเค เทปผมปาระเบิดพี่อย่าเพิ่งเข้าใกล้
เหยียบ
อุ๊ย
เฮ้ยหมดหมดดาวหมดดาว
น่าจะโดนระเบิดน็อกน็อก
เรียบร้อย โดนระเบิด
เฮ้ยมันจะเล่นเหรอมันจะเอาเหรอ มันจะรถบัมป์เหรอ ถ้าเราวิ่งวิ่งอยู่หันไปหลังมีคนนั่งมาด้วยทำไงวะกูเอฟ
เอ้า พี่มันเหลือเหลือสาม มันเหลือสามตัวสุดท้ายเนี่ย
<laughs> มันก็ยิงไม่ได้ไง
มันเหลือแค่สามตัวเองนะ
ใช่
ใช่
อย่างน้อยยิง
เนี่ยมีคนวิ่งอยู่อะ
นั่นน่ะก็วิ่งอยู่นะ
เราให้มันยิงรถคันนู้นให้ระเบิดก่อนไหมอ่ะ
อ๋อเฮ้ย นี่มันคนละตี้กันนี่ใช่ป่ะน่ะเมื่อกี้มันยิงกันเอง
ใช่ ให้มันยิงรถคันนู้นก่อนก็ได้
เอฟต้องหาที่จอดเล่นนั่นน่ะถ้ารถจะระเบิดอ่ะ
รถมีอยู่ครึ่งหลอด
อืม
หรือมันตี้เดียวกันหมดวะน่ะ ฮ่า
รถคันนี้
อ๋อมาตี้เดียวกันพี่เอฟ เอาคนละตี้คนละตี้เอฟต้อง
ลาตี้ลาตี้
คนละตี้นั่น
ขับเล่น ยิงเร็วเร็ว สวยพี่
เหลือ
ลงไปยิงเลยตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไอ้สัส
เออสวยพี่มันขึ้นไปในรถยิงรถให้ระเบิดเลย
เฮ้ย เสียงตืด
ขับไม่ได้ขับรถมันไม่ได้
ไม่ซื้อ
โอ๊ย
เฮ้ยมันชุบกันมันชุบตัวเองขึ้นมาว่ะ
มันชุบตัวเองมันชุบตัวเอง
ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่พี่เดียขึ้นรถ พี่เดียขึ้นรถพี่เดีย
โอเคขึ้นละขออนุญาตฮิวครับจอดรถกัน จอดขอฮิวกัน
มันจะยิงให้ระเบิดอะดิประเด็นอะมันจะชนแล้ว มันชนแน่ละ
โอเคเรียบร้อยครับผม
ไป
ไม่ระเบิดแทบไม่ลดเลยยังครึ่งหลอดเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ลดเออ ไม่ลดจริง ๆ ว่ะ ไม่ลด ๆ
นะขับรถกันหมดเลย
<laughs> ไม่ขับรถเหมือนกันว่ะ
เอ้ยไล่ชนไอ้นั่นไล่ชนไอ้ตัวเล็กดีกว่า
เหลือสองสองนะตอนเนี้ย
งัดยาแข่งวงสุดท้ายอ่ะต้องงัดยาแข่งวงสุดท้ายอ่ะ
เอ้าชอตายแล้วอ๋อ
ลงไปยิงเนี่ยมันน็อกอะไอ้ห่านี่
เฮ้ย
อุ้ย
โอ
ระเบิดระเบิด
น็ อกน็อก้พี่มันน็อกมันน็อกเอฟ
ไอ้เข้าวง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 
เอฟลง
เข้าวงอยู่เข้าวงอยู่เข้าวงอยู่
เข้าวง เลือดรถเล็ก จอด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 ขอฮิวกันจอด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 
รถจะระเบิดแล้ว
ปักเข็มเหลือคนเดียวใช่ไหม
เหลือคนเดียว
ใช่
เหลือคนเดียว
ที่มันปาระเบิดมันง้างระเบิดแล้ว
เราต้องเราต้องไอ้นี่พร้อมกันนะถ้าจะลงอ่ะ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
<laughs>
เออ นอนอย่างมีความสุข กระดิกปืน ดิ๊ก ๆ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  เลยนะ <chuckles>